เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FD แม่นกน้อยทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ FD ทุกท่านเลยนะคะ พามาชมน้ำตกนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตกที่สร้างขึ้นมานะคะ ไม่ใช่น้ำตกจากธรรมชาติค่ะ FD ก็ มีความฝันหลายๆอย่างนะคะ อยากจะมีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่ในบ้าน อยากจะมีน้ำตกนะคะ แต่ว่าเวลาสำคัญมากเลยนะคะ ก็ ไปดูสิ่งสวยงามที่คนอื่นเขาทำไว้ให้ชม <laughs> นะคะ เราก็ไม่ต้องทำนะคะ พอทำแล้วเนี่ย ความรับผิดชอบต้องสูงนะคะ อย่างปลาคาร์ฟเนี่ย เขาเป็นสัตว์ที่รู้เรื่องนะคะ เคยเลี้ยง คุยรู้เรื่องตั้งชื่อเรียกชื่อตัวไหนตัวนั้นมานะคะ แล้วก็พอเลี้ยงแล้วเราก็เกิดความผูกพันความห่วงใยอะไรต่างๆ ถ้าจะเลี้ยงก็ต้องมีเวลาให้เขาจริงๆ ทำความสะอาดสระเขาบ่อเขา ให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าน้ำจะเสีย อันนี้สำคัญมากเลยในการฟอกอากาศ ก็เลยเปลี่ยนใจและไปดูที่ เขาทำไว้สวยงามดีกว่านะคะ แล้วเราก็ถือโอกาสได้ไปเที่ยวชมด้วยนะคะ ก็พา ลูกเมย์ลูกเน่งนะคะ พาพ่อนิ่มแมวไปชม ปลาคราฟนะคะ ในปั๊มน้ำมันนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับโกลบอลเฮาส์พิษณุโลกนะคะ อยู่คนละฝั่งซึ่งเขาทำไว้ได้สวยงามเลยนะคะ ก็อยู่ หน้าร้านกาแฟอเมซอนนะคะ ก็ ผ่านมาก็แวะไปชมกันนะคะ คิดว่ามูลค่าหลายล้านบาทนะคะ ในบ่อนี้ เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นบ่อหินยาวเลย ตอนนั้นเขาไปซื้อแม่พันธุ์มาจาก ญี่ปุ่นนะคะ เป็นชุดเซ็ตนะคะ1 ล้านบาทได้มาแค่6ตัวเท่านั้นเองค่ะ FC มาเพาะขยายพันธุ์ขายนะคะ แต่ว่า สีนี่เขาต้องเข้มนะคะได้เลยในการประกวดด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงประกวดนะคะ FC ชุดหนึ่ง6ตัว1 ล้านบาทนะคะ ตอนนั้นที่ไปดูเพื่อนเลี้ยงไว้แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ขายมาเรื่อยๆนะคะ แต่ต่อมาก็ มีเยอะแยะมากมายที่เขาเลี้ยงขายกันค่ะ FC เขาก็รู้เรื่องจริงๆนะคะ เคยเลี้ยงไว้10กว่าตัวค่ะ เรียกเขาเขาก็มาเขาชอบทานกล้วยนะคะ เขาก็เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ FC ก็ไป รังวัดที่ดินกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็พา เจ้าของที่เข้าไป <laughs> เจ้าของที่ใครเอ่ยนะคะ ก็พาไปรังวัดที่ดินกันค่ะวันนี้นะคะ เสียดายนะคะ ไปดู หลักโฉนดที่หลังนะคะ หมายเลขที่ออก <laughs> 50 ค่ะ FC นะคะก็ พาลูกๆเข้าไปดูพื้นที่เขานะคะ ก็มีความสดชื่นนะคะธรรมชาติได้เห็นธรรมชาติได้เดินตากแดดกัน <laughs> ผู้ใหญ่นิ่มขุดวางหลักหมุดให้นะคะมืออาชีพขุดหลุมให้วางหลักหมุดให้ค่ะ แล้วก็เราก็หลังจากที่ไปรังวัดที่ดินกันเรียบร้อยนะคะเราก็พากันไป ดูงานค่ะถือว่าเป็นการศึกษาดูงานแล้วก็วางแผนเป็นสิ่งที่แม่น้องน้อยชอบมากๆเลยค่ะ FC มีความฝันที่สุดในชีวิตเลยอยากมีร้านส้มตำอยากมีร้านกาแฟอยากมีร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ฝันไว้เสมอว่าเราอยากทำกาแฟสดลอยฟ้าก๋วยเตี๋ยวห้อยหัวเข่าส้มตำลั่นทุ่งนะคะแต่ว่าก็ได้แต่ฝัน ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ทำแล้วออกมาไม่ดีเสียหายค่ะเพราะว่ามันมีมูลค่าในการที่จะใช้จ่ายในการ ที่จะ เตรียมนะคะ FC เห็นไหมคะ ส้มตำปูสาดร้านนี้เขามีซุ้มหญ้าแฝกนะคะเกือบประมาณ50ซุ้มด้วยกันนะคะ FC แล้วก็มีระบบน้ำเพราะฉะนั้นสำคัญมากระบบน้ำต้องสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นคาวเขาเลี้ยงปลานะคะแต่ว่ากลิ่นน้ำไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ FC สำคัญมากนะคะ ความสะอาด กลิ่นแล้วที่สำคัญมาอันดับหนึ่งคือรสชาติแม่น้องน้อยพูดเสมอว่าถ้าเปิดร้านอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไปครั้งเดียวรสชาติไม่ได้เราก็ไม่ไปอีกเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเชิญผู้มีความรู้ความสามารถเพราะว่าในการ ประกวดตำส้มตำนะคะก็ได้ทราบมาว่าแม่ออฟพ่อเป่าเนี่ยนะคะก็เคยได้รางวัลที่1ในการประกวดส้มตำนะคะก็มีคนเล่าให้หลายฟังว่าตำอร่อยมากนะคะ เวลางานมีงานบุญงานอะไรต่างๆนะคะที่เห็น แม่ออฟเข้าไปนะคะช่วงนั้นเห็นไป งานบุญนะคะจำปาดงกับกลุ่มลุงพลป้าแตนหรือว่าไป กับกลุ่ม ยูทูบเบอร์หลายๆกลุ่มนะคะเขาก็ไปตำส้มตำไปตลอดนะคะก็คนก็ชมว่าอร่อยแม่น้องน้อยก็เลยอยากจะชิมนะคะพาไปชิมว่าอันนี้รสชาติผ่านไหมนะคะ ก็รสชาติก็ผ่านนะคะแต่ว่าอยากจะชิมรสชาติของแชมป์นะคะแม่น้องน้อยก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดจริงๆนะคะ แล้วก็รออีกระยะหนึ่งนะคะคงได้ทำตามฝันจริงๆหลังจากที่เกษียณในการทำหมู่บ้านแล้วนะคะอีกไม่กี่ปีแม่น้องน้อยคงเกษียณนะคะหวังว่านะคะหวังว่าจะได้ทำตามฝันค่ะ หลังจากที่เราไปทานส้มตำไปดูปลาคาร์ฟกันมาเรียบร้อยนะคะเราก็ พามาที่สวน เพราะว่าแม่นกน้อยเล่าให้ฟัง เสมอว่าในสวนของเราเนี่ยเราปลูก มันสำปะหลัง 5 นาที ซึ่งทำขนมปิ้งย่าง เชื่อมได้นะคะ ไว้ประมาณ 20 ไร่นะคะ เราก็ บอกกับป้าที่ขายขนมนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะทำขนมหวาน หรือว่ามันเชื่อมเนี่ยส่งให้ป้าบอกมาส่งเลย ถุงละ8 บาท เพราะว่าป้าขาย 10 บาทนะคะ ผู้ใหญ่นิ่มก็ขุดให้ค่ะ FC มีความยาวเมตรกว่านะคะ ความยาวแบบแข็งแรง แล้วก็ ลำใหญ่ แล้วก็ วันนี้แม่น้องน้อย ก็นำมาปรุงอาหารด้วยนะคะ FC หลังจากที่ขุดเอามาแล้วนะคะ ก็อยากให้เอาไปทำพันธุ์ เพราะว่าแม่น้องน้อยแจกพันธุ์ฟรี นะคะ กลุ่มพี่น้องอำเภอพรหมพิรามเขาก็มาเอาไปปลูกกันนะคะขนเอารถปิกอัพมาขนไปปลูก เพราะว่าการขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถที่จะไปตั้งไว้ได้นานหลายเดือน รอฝนลงก็ไปปลูกได้ นี่นะคะ หัวเดียวมันหัวเดียวนะคะ
เต๋าอร่อยมากค่ะ
น้องเมย์บอกว่าเหมือนท่อรถมอเตอร์ไซค์เลย <laughs> หนักมากนะคะ คิดว่าหนักประมาณ 5-6 กิโลนะคะ FC ก็สามารถขายได้กิโลละ 15 ถึง 20 บาทนะคะ เราก็สามารถที่จะขุดขายได้ค่ะ เราก็เลยให้ พ่อนิ่มเขาได้นำกิ่งพันธุ์ไป ขาย ไปทำแล้วก็เพื่อจะขายให้ได้นะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีเหลืองพิรุณนะคะ อย่าง กอใหญ่ที่ขุดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นของพันธุ์นครราชสีมา แล้วก็มีสายพันธุ์ของสุพรรณบุรีด้วยนะคะ แต่อันนี้ที่ท่านผู้ใหญ่นิ่มกำลังขุดอยู่นี่ก็เป็นพันธุ์เหลืองพิรุณค่ะ เหลืองพิรุณนี่เนื้อเขาจะเหลือง แล้วก็เขาจะหอมนะคะ หอมแล้วก็ อร่อย สามารถที่จะมาทำเหมือนเฟรนช์ฟรายได้เลยนะคะ สีเหลืองนะคะ แต่ว่า สายพันธุ์นี้ก็ยังขยายไว้น้อยไม่กี่ร้อยกอนะคะ FC ก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าเราก็เลยให้ขุดไปเพื่อขยายสายพันธุ์ได้นะคะ เราก็แจกฟรีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าคนอยู่ไกลๆเขาก็คงมาลำบากก็มีแต่กลุ่มที่อยู่ใกล้ๆแม่นกน้อยเขาก็มาขอพันธุ์ไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์เหลืองพิรุณค่ะ FC เขาจะเป็นสีเหลืองเลยค่ะ สีจะแตกต่างกันค่ะ ส่วนกอใหญ่นั้นจะเป็นสีขาวนะคะ ก็ทดลองเอามาทอดนะคะ ทอดเหมือน ที่เราทานมันทอดทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการให้เหมือนเฟรนช์ฟรายเราก็หั่นชิ้นหนาหน่อยนะคะ
อันนี้เนี่ยที่
อร่อย แม่นกน้อยทำแล้วนะคะ ปรุงแล้ววันนี้ค่ะนี่ค่ะสีเขาจะแตกต่างกันอย่างนี้เลยนะคะ เหลืองพิรุณก็จะเหลือง แต่ว่า เขายังเล็กอยู่นะคะ หัวยังเล็กอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งปลูก แต่ว่าหัวใหญ่นะคะ ที่พ่อนิ่มเขา อุ้มมานั่นก็ปีกว่าแล้วนะคะ ที่เราขยายพันธุ์นะคะเขาก็เลยสมบูรณ์แล้วก็ หัวใหญ่ค่ะ FC ค่ะก็ชิมกันนะคะเกิดการทดลองชิมกันนะคะ รสชาติเขาก็ดิบๆเขาก็จะมันๆนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาก็บอกว่าอย่าไปทานดิบเยอะ เพราะว่าประมาณว่ามีสารไซยาไนด์อะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็ไม่เคยลองชิมดิบกันสักเท่าไหร่ค่ะ FC ก็แมงน้อยก็แจกพันธุ์ฟรีใครผ่านไปผ่านมา แถวพิษณุโลกก็บอกได้นะคะ อยากได้นะคะสัก 10-20 ลำนะคะ แม่น้อยก็แจกให้ค่ะไม่หวงเลยนะคะ แล้วก็มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวที่แม่น้อยเคยถ่ายให้ FC ชมมานะคะ ว่าเราได้เมล็ดพันธุ์ จาก ที่เขาหว่านในวันพืชมงคลนะคะ วันจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนะคะ พันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็ของสมเด็จพระเทพนะคะ ที่เคยได้ ถวายได้ มอบให้กับประชาชนนะคะ เราก็ได้ สายพันธุ์นี้มาด้วย1กอก็เลยแจกให้ผู้ใหญ่นิ่มไป ขยายพันธุ์ให้เป็นสิริมงคลนะคะ ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะที่ได้รับพระราชทานนะคะในการหว่าน วันพืชมงคลที่ผ่านมาค่ะ FC ก็พาเล่าให้ชมว่ามะม่วงต้นที่ชมอยู่นี้เป็นมะม่วงวัดวังนะคะ ซึ่งอยู่ใน พระราชวังเก่าของพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ มีอยู่ ไม่กี่ต้นนะคะที่อยู่ใน เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยาก็มีการ บีดสายขยายสายพันธุ์กันขึ้นมาแล้วก็แจกจ่ายนะคะ แม่น้อยก็ได้มา1ต้นจังหวัดพิษณุโลกได้มา2ต้นนะคะ น้องก็เอามาให้แม่น้องน้อยต้นหนึ่งตอนนี้ติดลูกแล้วค่ะ FC น้องก็ไปเห็นก็ตกใจคนที่นำมาให้ว่า ของเขาปลูกไว้ต้นนิดเดียวเลยนะคะ แต่ของแม่น้องน้อยออกลูกแล้วค่ะ แล้วก็ดกมากด้วยค่ะ ก็เดินไปก็เจอกล้วยนะคะ FC เขาก็กระรอกกระแตก็นกบ้างหนูบ้างเขาก็มากินตามอัธยาศัยนะคะ พ่อนิ่มเขาก็ ใช้เทคนิคให้ดูว่ากล้วยเวลาจะตัดไม่ให้ ล้มลงมาแล้วบอบช้ำต้องทำยังไงนะคะ ก็มีเทคนิคนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเกษตรกร นะคะที่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะคะแม่น้อยก็งงๆปลาๆคำไปแต่ว่าใจรักค่ะ FC สำคัญ ก็ให้พ่อนิ่มเขาได้นำพันอ้อยคั้นน้ำนะคะ แม่น้อยมีพันอ้อยคั้นน้ำอยู่หลายไร่นะคะ FC ก็แจกฟรีเช่นกันนะคะ อย่างที่พาไปดูที่นาเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีเป็นไร่นะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะที่เขาปลูกอ้อยคั้นน้ำขายเนี่ยเขาปลูกแค่ 200-300 ตารางวาเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเขาได้เงินเดือนเป็นหมื่นสองหมื่นเพราะว่า เขารับซื้อกันเป็นกิโลค่ะ FC ตั้งแต่ 5 บาทถึง 10 บาทต่อลำ ลำหนึ่งก็จะได้ 10 กว่าบาทนะคะ เขาก็จะนำไปคั้นน้ำสดๆนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำสดนะคะ ลำเขาจะเขียวๆสวยแม่น้องน้อย ซื้อพันธุ์มา1คันรถปิกอัพ10,000 กว่าบาทนะคะ ก็มาขยายสายพันธุ์ เราก็ไม่ได้ขาย FC ก็แจกนะคะ เป็นอะไรที่เป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าจะทำเป็นล่ำเป็นสัน เป็นแบบให้เป็นชิ้นเป็นอันจริงๆเราต้องตั้งใจดูแลเอาใจใส่จริงๆ ระบบน้ำต้องดีอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ทำเป็นเงินเป็นทองเราก็ยังได้บุญที่เราได้แจกสายพันธุ์คนที่อยากได้นะคะ เราก็แบ่งปันไปนะคะ ใครอยู่ใกล้พิษณุโลกก็มา แม่น้องน้อยแจกฟรีนะคะ เหลืออีกหลายร้อยกอค่ะนะคะ แม่น้องน้อยก็ บอกเสมอว่าถ้าใครอยากได้สายพันธุ์แม่น้องน้อยให้ไม่ห่วงเลยนะคะ เป็นการแบ่งปันกันนะคะ ก็พาชมเฟื่องฟ้าค่ะ FC เฟื่องฟ้า สายพันธุ์นี้ที่แม่น้องน้อยเล่าให้ฟังเสมอว่าเป็นสายพันธุ์ที่เขาออกช่อออกดอกกลางดอกนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ พาชมสวนมะม่วงมะปรางนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีมะม่วงต้นใหญ่แล้วก็มะปรางนะคะ ประมาณ 60 ต้นนะคะ เขาก็ให้ผลผลิตนะคะ มะปรางหวาน ก็ขายได้ เพราะว่าคุณแม่คุณพ่อเจ้าของสวนเดิมเขาก็ปลูกไว้ 20 กว่าปีแล้วนะคะ เขาก็ให้ผลผลิตค่ะ พ่อนิ่มเขาก็ ฟันอ้อยนะคะ อ้อยแล้วก็ มันนะคะ เตรียมมัดใส่ถุง เพราะว่าเวลาเดินทางกลับนะคะ กลับขึ้นรถทัวร์ก็จะได้ใส่ถุงนะคะ เป็นของฝากนะคะ ของเมืองพิษณุโลกนะคะนำไปปลูกที่บ้านไร่ภูหลวงนะคะ ของพ่อเปาแม่ออฟค่ะ ก็ถ้าใครอยู่ทางนู้นอยากได้สายพันธุ์ต่อไปก็ไปขอขยายสายพันธุ์ที่พ่อเปาแม่ออฟได้นะคะ มันสำปะหลัง 5 นาที เอาไป2สายพันธุ์นะคะ แล้วก็อ้อยคั้นน้ำค่ะ FC ก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มี สวนอ้อยสวยๆมากมายหลายสวนเลยอ้อยคั้นน้ำแล้วเขาดูแลได้สวยมากกอสวยมากค่ะ FC ของแม่น้อยถือว่ารกนะคะ ถือว่ารกเพราะว่าการเอาใจใส่ดูแลน้อยลง แต่ว่าปลูกไว้ด้วยใจรักค่ะ FC หลังจากนั้นก็พาแวะชมบ้านนะคะ เพราะว่า บ้านท่านผอ.ก็เคยถ่ายทำให้ดูอยู่บ่อยๆนะคะ ท่านก็ออกแบบมาน่ารักนะคะ หน้าต่างก็ เป็นกลมๆนะคะ สวยงาม เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีสไตล์มินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หลายสไตล์สไตล์บาหลี เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ การออกแบบบ้านนะคะ แต่ว่า บ้านท่านผอ.เนี่ย ท่านออกแบบเอง 100% นะคะ แม่น้อยตามใจทุกอย่างระบบไฟฟ้านะคะ รูปแบบของไฟฟ้าท่านก็ไปเลือกมาน่ารักเก๋ไก๋ค่ะ FC นะคะ แม่น้อยก็เลยพา น้องเหน่งน้องเมย์ชม เพราะว่ามี FC ของลุงเหน่งลุงเมย์ก็ประสานเข้ามานะคะ โทรเข้ามาจาก ต่างประเทศค่ะนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วอีกท่านหนึ่งก็จากอเมริกานะคะ จาก นอร์เวย์แล้วก็จากเยอรมันนะคะ ก็ประสานงานมาว่าจะเดินทางกลับมาประเทศไทยก็อยากจะได้บ้านนะคะ น้องเหน่งก็ได้คุยกันก็บอกประสานน้องเหน่งเลยค่ะว่าโปรโมชั่นนะคะ Mayday Story ลดให้เลยนะคะ หลังละ 49,999 ก็คือ 90,000 นะคะ 50,000 นะคะ แต่แม่น้องน้อย พูดเป็นเลข 9 ให้เป็นมงคลค่ะ FC ก็ประสานได้นะคะ ที่น้องเมย์น้องเหน่งนะคะ หรือประสานมาที่แม่น้องน้อยก็ได้นะคะ ก็ราคาเดียวกันค่ะ แต่ว่าเราโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในช่วงที่มาเที่ยวกันเราก็เลยจัดโปรให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่าหรือบ้านนะคะ เราจัดโปรให้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่สนใจแล้วก็โทรประสานเข้ามาคุยกับแม่น้องน้อยเมื่อวานเย็นนี้นะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณติ๋มมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณเล็กนะคะที่ประสานเข้ามานะคะ บอกว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ประมาณเมษา นะคะ จาก นอร์เวย์ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ อันนี้แม่น้องน้อยก็นำ มันสำปะหลังนะคะ ที่พ่อนิ่มเขานะคะ ได้ขุดมาให้นะคะ น้องเมย์บอกว่าเหมือนท่อไอเสียเลย <laughs> นะคะ เราก็เลย นำมาปรุงอาหารเลยค่ะ FC มันชนิดเนี้ยสามารถที่จะเชื่อมได้ แกงเขียวหวานได้ หรือว่าจะผัดใส่กุ้ง ผัดใส่ไก่ ได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่วันนี้แม่น้องน้อยเอามาแกงบวชค่ะ เรียกว่าบวชมันนะคะ เพื่อให้ได้ชิมกันว่าเขามีความเหนียวหนึบนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในรอบต่อไปเดี๋ยวจะแกงเขียวหวานนะคะ อันนี้เราเช้านี้เราจะนำไป ให้ พ่อนิ่มแม่ออฟแล้วก็น้องเมย์น้องเหน่งได้ชิมกันนะคะ จะไปฝากให้ชิมกันว่าเนี่ยรสชาติเขาเป็นอย่างนี้ เพราะบอกว่าไม่เคยทานกันจริงๆนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะทำไปให้ชิมกันค่ะ FC นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ผ่านมาบอกขอสายพันธุ์มัน 5 นาทีหน่อยนะคะ แม่น้องน้อยจะตัดกิ่งเป็นท่อนเล็กๆๆๆไว้รอเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ส่งไปหรือทางไปรษณีย์เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเวลา จริงๆเลยนะคะ FC จริงๆอยากส่งให้แต่ว่าเวลาสำคัญมากๆนะคะน้องที่อยู่ทางสุพรรณบุรีก็บอกอยากได้แต่บอกเดี๋ยวผ่านมาพิษณุโลกเมื่อไหร่หนูก็มาเดี๋ยวป้าน้องน้อย จะ ตัดท่อนพันไว้ให้ก็แล้วกันผ่านมาแวบนึงเขาเดี๋ยวเราเอาไปส่งให้ที่รถเลยนะคะถ้ามาทางพิษณุโลกค่ะ เราก็มา ฟันเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็ ปอกเปลือกแบบง่ายๆนะคะไม่จำเป็นต้องปอกท่อนใหญ่นะคะแม่น้องน้อยก็ทำอย่างเงี้ยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ปอกมันง่ายมันสะดวกมือเราอะนะคะแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ FC ก็พูดไปก็กลืนน้ำลายไป <laughs> มันน่าอร่อยค่ะ FC นะคะก็ หลังจากที่เรา หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ล้างทำความสะอาดค่ะ FC แล้วก็ ตั้งหม้อน้ำให้เดือดนะคะพอหม้อน้ำเดือดแล้วแม่น้องน้อยก็พัน ใบเตยค่ะม้วนใบเตยใส่ลงไปนะสัก3ใบนะคะบางท่านทำขนมก็จะหั่นใบเตยเป็นฝอยๆฝอยๆอันนั้นมันจะยุ่งยากลำบากพอจะตักรับประทานก็ต้องไปตัดแผ่นใบเตยฝอยๆทิ้งเพราะฉะนั้นใช้ นะคะใบยาวๆแล้วก็ ม้วนนะคะม้วนเป็น ปมใหญ่ๆแล้วก็ ใส่ลงไปในหม้อน้ำนะคะที่ต้มให้เดือดนะคะพอหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะคะเพื่อจะเตรียมความพร้อมที่จะใส่มันลงไปแล้วเราก็ทำเมนูควบคู่อาหารไปด้วยค่ะ FC นำกระเทียมพริกไทยนะคะพริกไทยขาวมาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะหลังจากที่เราตำละเอียดแล้วเราก็ นำหมูบดนะคะลงไปตำทำไมต้องตำหมูบดถ้าเราใส่ไป เฉยๆนะคะปั้นใส่ไปเฉยๆเขาจะแข็งๆไม่อร่อยไม่เหนียวไม่หนึบค่ะ FC สูตรนี้ต้อง พอตำกระเทียมพริกไทยเสร็จแล้วก็นำหมูบดนั้นลงไปตำเพื่อให้เหนียวนะคะ พอเหนียวแล้วเราก็จะได้ ผสมนะคะซีอิ๊วขาวลงไปแล้วเราก็ นำวุ้นเส้นลงไปตำเพิ่มไปอีกนะคะก็คือเราจะ ต้มมะระยัดไส้นะคะใส่หมูสับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นด้วยเข้าไปด้วยค่ะ FC จะอร่อยนะคะ การต้มมะระเนี่ยต้องขมๆหน่อยๆหล่อมๆเขาบอกว่าขมหล่อมๆจะอร่อยนะคะ คนส่วนมากเขาบอกว่าคนแก่นี่แหละจะกินขมๆเด็กรุ่นใหม่ไม่กินนะคะก็คงจะแก่แล้วนะคะ ก็คุยกันกับสามีคงจะแก่แล้วล่ะชมเด็กสาวเล่าความหลังเนี่ยกินของขมชมเด็กสาวเล่าความหลังคือแก่แล้ว <laughs> เห็นอะไรผ่านมาก็ชมนู่นนี่นั่นก็คือเราแก่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ FC ตำเหนียวนึกเลยนะคะจะยกสากไม่ขึ้นเลยคือตำจนเหนียวอะค่ะพอหลังจากที่ตำจนเหนียวแล้วเราก็นำ วุ้นเส้นนะคะนี่เป็นวุ้นเส้นสดค่ะจริงๆวุ้นเส้นแห้งก็ได้มาแช่น้ำแต่เราเอาสดมาแล้วเราก็มาตัดย่อยให้เขาเส้นสั้นลงนะคะแล้วก็เราก็นำไปใส่ครกตำเอาหม้อข้างๆนะคะก็น้ำเดือดแล้วอันนี้เป็นหม้อที่จะทำขนมหวานนะคะก็คือมัน5นาทีนั่นเองนะคะแกงบวชมัน5นาทีนะคะก็ทำควบคู่กันไปนะคะเตาแก๊ส2หัวเราก็ทำกับข้าวด้วยทำขนมด้วยค่ะ FC หลังจากน้ำเดือดแล้วใส่กะทิลงไปแล้วนะคะแม่น้องน้อยไม่ใส่ลงไปแต่แรกพอใส่ไปแรกกะทิเขาจะแตกมัน พอแตกมันแล้วมันก็จะมีไขมันในร่างกายเยอะแม่น้องน้อยก็ทำกับข้าวพยายามไม่ทำให้กะทิแตกมันเพราะว่ามันอันตรายนะคะก็จะมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะจะทำให้เราเป็นโรคสโตรกได้แม่น้อยจะระวังมากนะคะเพราะว่าญาติก็เป็นกันอยู่เราก็เลยพยายามแกงอะไรก็ใส่กะทิแต่ก็ไม่ให้เขาแตกมันทำขนมก็ไม่ให้แตกมันนะคะ อันนี้ก็ ใกล้นะคะที่จะได้แล้วนะคะแล้วก็ ต้องเคี่ยวแม่น้อยจะใส่น้ำตาลทีหลังเลยนะคะเคี่ยวจนเขาได้ที่แล้วจึงใส่น้ำตาลลงไป นะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะให้หวานกลมกล่อมนะคะออกมีรสเค็มนิดๆค่ะจะอร่อยค่ะ FC นะคะสำหรับหม้อต้มนะคะหม้อต้มจืดมะระน้ำก็เดือดแล้วนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างรอให้น้ำเดือดนะคะจะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ FC นะคะไม่ว่าจะต้มจืดต้มยำหรือแกงอะไรก็ช่างแม่น้องน้อยน้ำต้องเดือดก่อนนะคะจึงจะใส่เนื้อลงไปนะคะจะทำให้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็ไม่คนด้วยนะคะใส่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องคนนะคะตั้งปิดฝาเลยค่ะให้เขาเดือด แล้วก็ค่อยปรุงรสค่ะเพราะว่าจะได้ไม่เหนียวนะคะ FC เคี่ยวแล้วก็ไม่ต้องไฟแรงนะคะรสความขมเขาก็จะค่อยๆจางลงไปค่ะขมหล่อมๆนะคะ FC จำไว้เลยว่าให้ขมหล่อมๆถึงจะอร่อยนะคะกินของขมชมเด็กสาวเล่าความหลังคือคนแก่แล้วนะคะจำไว้นะคะ FC เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะเมนูอันนี้เรียบร้อยนะคะอันนี้ที่เป็นเส้นๆเขียวๆก็คือใบเตยที่เราม้วนเข้าไปนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้มจืดนะคะมะระยัดไส้ก็เสร็จแล้วเช่นกันค่ะ2เมนูค่ะ FC เมนูอาหารเราเช้านี้ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ พูดไปก็เกินน้ำลาย FC ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาฟังแม่นกน้อยเพ้อเจ้อให้ฟังขอกราบขอบพระคุณ FC มากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจให้แม่นกน้อยคอมเมนต์เข้ามา ตอบคอมเมนต์ช้า FC ต้องขออภัยนะคะอย่าถือสาแม่นกน้อยนะคะแต่ว่าจะพยายามตอบให้ทุกท่านเลยนะคะด้วยความเคารพแล้วก็ให้เกียรติทุกท่านด้วยที่คอมเมนต์เข้ามาแม่นกน้อยก็พยายามตอบให้นะคะเป็นการขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC แม่นกน้อยทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านค่ะ FC ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคลิปนี้แม่นกน้อยขอกราบสวัสดีนะคะเราพบกันใหม่ต่อไปนะคะอย่าทิ้งกันนะคะ FC อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะบ๊ายบายค่ะ